สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเรานะครับผม ช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่ บ้านพลายคำดีนะครับผม พลายคำดีก็จะอยู่ บ้านกระโพครับ ก็จะอยู่ห่างจากโครงการโคตรอาจารย์ครับประมาณ4 กิโลนะครับผมนี่ก็เป็นบ้านเกิดของ พลายคำดีก็ควานนะครับผม วันนี้ก็ จะนำคะแนนมาให้ครับผมพลายคำดีนะครับผม วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมจากคุณออฟนะครับผม ส่งคะแนนมาให้นะครับพ่อใหญ่แล้วก็ พลายคำดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไป หาพลายคำดีนะครับผมว่า วันนี้ควานเขาทำอะไรอยู่ครับผม โอ้เมื่อวานก็ไปมาแล้วครับรอบนึงเลยว่าควานไม่อยู่ครับผม วันนี้ก็มาตอนเช้านะครับ อ๋อ สวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับผม
ทำอะไรอยู่ครับ
เนี่ยว่า เอายาให้ช้างว่าจะเอาขี้ช้างออก
อ๋อครับ วันนี้จะไปนู่นไหมครับ
ไปครับไปครับไป
ไปวัดที่ป่าใช่ไหม
ครับครับ
เพราะว่า
นี่ก็จะแบบว่า ทำธุระเสร็จก็จะเอาไปนู่นเลย
อ๋อ นี่ก็เป็น โรงช้างของพลายคำดีนะครับผม
ครับ ครับผม
ก็ได้ตั้งเสาไว้นะครับ6 เสาแล้วนะครับ ก็ยังขาดอีกเยอะเนาะ
ขาดเยอะครับผมขาดเยอะครับ
ขา ดเหล็กขาดสันไทย
ขาด สันไทย
ครับผม ตอนนี้ก็ ยังไม่คืบหน้าไปไทยเนาะ
ก็ยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่ครับผม
อ๋อเพราะว่าขาดเนาะ
ครับขาด
ขาดคะแนนนะครับ
<laughs>
แต่กับ FC ท่านไหนที่อยากจะร่วม ทำโครงช้างครับให้กับ พลายคำดีก็เรียนเชิญได้นะครับนี่นะครับ ก็กำลังตั้งเสาไว้นะครับผมก็ ตั้งได้หลายวันแล้วมั้ง
ก็เกือบเป็นเดือนแล้วครับ
ก็เป็นเดือนแล้วนะครับ
ครับเป็นเดือนแล้ว
ตอนนี้ก็ขาดคะแนนนะครับผม FC ใครที่อยากจะร่วม สมทบทุนครับ ให้กับ ช้างพลายคำดีก็เรียนเชิญกันนะครับผม
แบบว่าเวลาฝนตกนี่แฉะมากเลย
ครับ
แฉะมากแฉะแฉะแฉะจริงๆ
เยอะมาก ครับ ครับ ลาเดดมาก็ส่องเห็นเนาะ
ก็ แดดมาก็ร้อน <laughs> เวลาฝนตกมาก็แฉะ <laughs> แบบว่าอยากจะให้แบบว่ามีบ้านให้เขาอยู่แบบว่าสุขสบายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ครับผม ครับ ครับ
อย่าให้เขาลำบากมากเนี่ยครับ
ครับผม ทำงานเลยครับผม
ครับผม เรียกที่ของ
ทำบ้านเลยครับ
เอของอาเตียงบัวเนาะบัวไปละ ถือก็ดอกพอจะเอถือ
เอ๊ะ ngagak antan ada antan.
อ๋อครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะเอาเครนมอบให้กับ
เอก็เตียงบัว
ควานก่อนครับ นะครับ
เรียกที่ของเอ
Tu mang kalau ajian tu.
ก็เตียงบัวบัวแบบไปนะ เอานี่เอา เขาเอ้ยพอปืนตุงโกงเนาะสาธุสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับขอให้มีโชคมีลาภครับผม
ครับ
ทุกคนนะครับ
ครับ ครับผม
นี่อันนี้เงินส่วนที่บริจาคมาที่ว่าจะทำบ้านให้ช่างเนี่ยแบบว่า ผมก็จะทำจริงๆครับผม
ครับผม
ทำให้แบบว่างบมันยังไม่ถึงอย่างเงี้ยครับผม
ครับเราเตรียมพร้อมกันเลย
ครับครับผม
เราพร้อมกัน
ครับเอามาพร้อมๆกันเลยครับผม
ถ้าฝนมาก็จะเปียกแฉะหมดเลยท่านี้
โอ้เชะครับเชะ เชะมากเลย
โอ้โห
อบอุ่นจัง
เนี่ยแบบว่าจะก่อปูนขนาดนี้ครับนี่
ไหน
ตรงที่ช่างเขา ก็จะทำให้
โอ้เท
เท
ให้
ที่รอบ
มาตรฐานขึ้นเรา
ครับนี่ครับ
ตะโม
ครับ
เทโอไว้เทโอไว้
ครับ ปูไปอย่างนี้ครับ
โอ้ทุกเสา
ครับ
หกเสาครับผม
หกเสา Atau bi với con ประมาณ2 โมง 3 โมงเลยเทียน เอดอยที่เขาลอยปลาตุ้งแม่น่ะ อันนี้ของอาแต่แรงนึกมอนึกตู้ตอนนี้ของเวลามาช่วยเชะเตเวลาไปกดมาเนี่ย อันนี้เนี่ย โอ้โหเนี่ย
อดงอเลยมา
ของมันเอาเตะอาเตะคือยัวกันล่ะ
ดินเหนียว ดินเหนียวดินเหนียว
มาเตะดิ้งเฮียcho anh đi.
ดินเหนียว อันนี้ก็อ่อน
Anh lươn.
บิ๊กไอ้บื้นล่ะ
ครับ
เพื่อให้ตั้งคอเราอยู่ในบ่เนี่ยคอทกคน แม่กลองบิ๊กยันนะตัวบิ๊กกูบนนู่นงี้เลยพอดีเลย
อันนี้ฝนไม่ตกครับถ้าฝนตกมานี่แฉะครับไม่มีที่อยู่เลยนี่
โอ้เชะโอ้เชะมากเลยครับเชะ
ดินเหนียวด้วย
ครับ
ไอ้ โดนแดดก็เลยแห้งครับถ้าไม่โดนแดดนี่โอ้ผมว่าเละตุ้มเป๊ะเลยนี่
ครับแห้งครับ ครับเละตุ้มเป๊ะเลยครับ
ครับ
Tụi từng biết. สนามที่ออกกตา
กลางวันก็จะพาไปอยู่ร่มครับที่สวนป่าครับ
ครับ ครับอยู่ที่สวนที่
จ้า
โครงการอย่างเงี้ยครับผม
ของโครงการครับก็อยู่ใกล้บ้าน20 หลังครับผม ตอนกลางคืนก็จะมัดไว้ตรงนี้นะครับนี่ครับ
ครับตอนคือมัดไว้
เพราะว่ากลางวันก็ร่มไม่ค่อยจะมีครับมีนิดเดียวครับนี่
ครับมีนิดเดียว
แดดส่งมาก็จะถึงครับผม ครับตอนนี้ควานก็กำลัง ทำความสะอาดนะครับผม ก็ ก่อนที่จะไปธุระไปทำอะไรก็จะทำความสะอาดไว้ก่อนนะครับผม
Ba không bintang lo sai cô đúng.
หายตกมันก็คุยเข้ามาฟรีนะครับผม ไปคำดี งานที่จองไว้ก็ยกเลิกหมด
ยกเลิกหมดแล้วครับ
สู้ๆครับสู้ๆครับสู้กันไป
สู้เอาครับ
ผมก็หายตกมันก็ ไปให้กี่งานนี้ครับ2-3 งานก็ ยกเลิกหมดเหมือนกัน
ไม่ว่าจะได้กับเขาบ้าง
ครับ
ก็ ยกเลิกอีก
ครับ เราจะได้มากินเที่ยวครอบครัวหน่อยก็
ครับ
ยกเลิกหมดนะครับผม ก็เข้าใจครับเพราะว่าโรคนี้อันตรายครับผม อันตรายมากเลยนะครับผม ก็ ให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับระวังตัวด้วยนะครับไปไหนก็อย่าลืมใส่เมสนะครับผม ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับที่ เข้ามาเม้นเข้ามาชมกันนะครับในช่องพลายทองเงินของเรานะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
เนี่ยวิธีเยอะ ของตบเอลอหรือครับไปเอลอคือเนี่ยของของลามาของของไปจ่าตึน
นี่ก็ จะกินดีครับช้างจะกินดีครับช่วงนี้ เพราะว่ากำลังหายตกมันใหม่เริ่มกินดีนะครับผม ถ้าตกมันหนักนี่กินดีไหม
ก็เยอะครับผม
กินอาหารดีไหมตกมัน
กินอาหารดีครับ
กินอาหารดีบ่
กินอาหารดี
ทีนี้ก็ กำลังหายตกมันใหม่ๆก็จะเริ่มกินอาหารดีนะครับผม สมุนไพรทางของเราเนี่ยกินดีมากเลยครับ หายตกมันโอ้ยกินทั้งวันครับประเดี๋ยวก็อ่อนครบกินเล่นโซ่
กินแบบว่า
อ่อนครบกินทั้งวันครับผม
ยิ่งโตยิ่งกินเยอะอะครับ
อ๋อ หวานข้าวหรือยังครับ
ยังครับผมยังครับ
อ๋อยังไม่ได้หวาน
ว่าจะวันเสาร์นี่แหละครับ
อ๋อครับ
ร้องได้
อืม
ว่าจะทำบ้านแล้วก็จะเอาดินทรายมาเทครับนี่ครับ
ดินทรายดินนา
ครับ ครับ ให้เขานอน
สบายสบายหน่อย
ยัง สบายสบาย ก็ตุกแหลกไป
ก็ต้องขอบพระคุณนะครับไปยังคุณออฟนะครับผมที่ ส่งคะแนนมาให้นะครับผม พลายทองเงินแล้วก็พลายคำดีนะครับผม ก็ขออวยพรให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
เดินมาขอบคุณเรานี่
สุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยครับเป็น เศรษฐีหมื่นล้านพันล้านนะครับผม จากคลิปนี้ก็ให้ซีทุกท่านนะครับผมได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับในช่องพลายทองเงินนะครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
เดินมองขอบคุณเราเลย อันนี้ขอบคุณนะอะไร